ครับ ส่งชุดเครื่องเสียงอุ้ยอุ้ย
หัวใจสั่นๆ
อุ้ย มาส่งชุดเครื่องเสียงป้าตองนะป้าตอง
ครับผม
หมาก็เห่าครับ
รวมกัน
มาก็มาส่งชุด โอ้ นี่นะครับ รับปากว่ามาส่งทันตามเวลาเราก็มาตามเวลานะครับ นี่ครับ ทีมงานในห้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลนะครับ26 กันยายนนะครับ2563ตื่นกันทั้งหมู่บ้านนะครับตอนนี้ หมาก็เห่าครับ 21:30 น.ครับตอนนี้เพราะว่าต้องส่งภาคกลางคืนนะเพราะภาคกลางวันนี้เราส่งหลายพื้นที่ครับ
เดี๋ยวชุดก่อน มองไม่เห็นถนนครับ
ต้องใช้ ในการเดินเท้านะครับ อ๋อป้าตองครับป้าตอง
ครับ
เดี๋ยวเอาเครื่องมาอีกครับ ย่าอยู่ตำบลยังนี่ครับ
ตำบลโนนคูนจ้ะ
ตำบลโนนคูนค่ะ
ตำบลโนนคูนบ้านยังก็ครับ
บ้านโจดกลางจ้ะ
บ้านโจดกลางครับบ้านโจดกลางตำบลโนนคูน
อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ
อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ นี่ครับ นี่ครับป่าฉลองลองเงินกี่ตม
เป็นหยัง
นี่ครับ โอ้
เพิ่นกำลังสิเอาลงเดี๋ยวนี้สองอัน
นี่ครับอะไร ทีมงานในห้อย24 ชั่วโมงนะครับ เราไม่ได้ทำงานเพราะภาคกลางวันนะครับเพราะว่า กลางวันก็ส่งมาแล้ว3 ชุด4 ชุด นี่ชุดที่5นะครับนี่ชุดที่5แล้ว เหลืออีกอยู่6 ชุดครับ เหลืออีก6 ชุดนะครับอยู่บนรถก็ยังเต็มครับอีก6 ชุด นี่ไปก่อนครับแล้วค่อยประกอบใส่ เดี๋ยวค่อยใส่ดอกครับตัวนี้ เดินทางกันต่ออีกครับ บนรถก็เหลืออีกประมาณ6 ชุดนะครับ8x8ที่เหลือเป็น8x8นะครับที่เหลือ อีก6 ชุดตอนนี้ก็ 21 นาฬิกาของวันที่26 กันยายนนะครับ อยู่ที่ บ้าน โนนงามครับ
จ้า
บ้านโนนงามตำบลโนนคูน
จ้า ไอ้
เดี๋ยวคุณยายมารอรับครับ
โยมหมู่บ้านเดียวกันนั่นเพื่อนคุ้มน้อยงามเนี่ยจ้า
อ๋อครับผมครับ
จ้า
ครับ โอ้หมาเห่าดีครับเนาะ
ฮะ
หมาเห่าดีนะครับ
จ้า
<laughs>
โอ้ยแม่จะกลับบ้านแล้วนะ
ครับผม
จ้าบ้านแม่อยู่ทางของพวก
ครับคอยเมื่อระยะแล้วบ้างเมือนกี่ตมนะครับ โอมซองไฟให้ครับ
จ้า ไฟแม่ก็มีอยู่พอเนี่ย
ครับผม
จ้าไฟแม่มีอยู่
ครับ ครับ ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับจะเอาชุดอุปกรณ์ลงต่อครับ